สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติ HYPER PIXEL และวันนี้นะครับเรากลับมากับอีกหนึ่งสินค้าอุปกรณ์ IT แล้วก็อุปกรณ์สำหรับคนที่ชอบการถ่ายวิดีโอเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งวันนี้ใครที่เป็นสาวกหรือเป็นคนที่รับงานถ่ายภาพวิดีโอ หรือเป็นบริษัท Production House เรามีสินค้าที่น่าสนใจมานำเสนอ และแบรนด์ที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า Shimbol นั่นเองครับ สำหรับตอนนี้นะครับที่อยู่ข้างๆของเราตอนนี้นะครับนี่คือหน้าจอนะครับ SHIMBOL M5 ซึ่งเป็นหน้าจอมอนิเตอร์นะครับสำหรับการถ่ายทำวิดีโอหรือภาพยนตร์นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ใช้งานวิดีโอเนี่ยหรืองานโปรดักชันจะรู้อยู่แล้วว่าการมีหน้าจอเสริมที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถเอาไปประยุกต์นะครับใช้กับการถ่ายภาพในบางรูปแบบได้ เพราะเนื่องจากว่ากล้องถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยในบางรุ่นเนี่ยอาจจะสามารถพลิกจอขึ้นไปมาไปมาได้ แต่ในขณะเดียวกันบางรุ่นเนี่ยจอมันก็จะ fix ติดอยู่กับตัวนะครับ การที่เรามีมอนิเตอร์หรือมีจอที่แยกออกมาและยังแสดงค่าในเรื่องของการใส่ LUT นะครับของไฟล์ภาพ เพราะเวลาเราถ่ายไฟล์ RAW เนี่ยหรือเราไปใส่ไฟล์พวกที่มันเป็นบรรดา Log ต่างๆเนี่ยสีมันจะค่อนข้างจืดจะให้ลูกค้าดูจากหลังกล้องเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะตกใจซะก่อน เขาก็จะใช้วิธีการเซฟเจ้าตัวไฟล์ LUT หรือ lookup table เนี่ยใส่เข้าไปใน memory card อย่าง SD card แล้วก็จะไปใส่กับตัวหน้าจอมอนิเตอร์ทำให้มันสามารถแสดงผลที่ปลายทางของหน้าจอมอนิเตอร์เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเห็นภาพคร่าวๆ ว่าไฟล์หรือโปรไฟล์ที่เราจะใช้เนี่ยโทนสีจะออกมาประมาณนี้นั่นเองครับ ส่วนใครที่ชินกับการใช้งานอุปกรณ์อย่างหน้าจอคุณภาพสูงๆในบางยี่ห้อเดี๋ยวอาจจะต้องดูตัวนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจัดจำหน่ายในราคาเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะเจ๋งขนาดไหน แล้วถ้าเกิดใครเป็นสายโปรดักชันอยากได้ของดีราคาประหยัดไปใช้ ตัวนี้น่าสนใจหรือไม่ เดี๋ยวนี้ test ดูครับ แล้วตอนนี้นะครับเราได้กล่องมาเรียบร้อยตัวนี้นะครับ Shimbol ซึ่งส่งมาจากบริษัทแม่ที่ต่างประเทศนะจ๊ะซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็เรียกว่ามีจัดจำหน่ายอยู่ในออนไลน์ช้อปปิ้งหลากหลายช่องทางเลยครับสามารถเข้าไปซื้อได้แทบจะทุกแอปพลิเคชันออนไลน์เดี๋ยวใส่รายการกับ description เอาไว้ด้านล่างให้แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นจอมอนิเตอร์สำหรับใช้งานกับตัวกล้องวิดีโอแล้วก็กล้องถ่ายภาพที่เป็นไฮบริดแบบนี้คือเป็นทั้งภาพนิ่งแล้วก็เป็นวิดีโอหรือกล้องที่เป็น cinema ก็สามารถใช้งานได้ กล่องของเขาจะเป็นสีน้ำตาลกระดาษกระดาษแบบนี้นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์เขียนว่า Shimbol นะครับพอเมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นกระเป๋าผ้ากันกระแทกสำหรับการ carry on ไปใช้งานในนอกสถานที่นะครับสกรีนสีน้ำเงิน Shimbol มีตัวหูหิ้วนะครับหูจับของเขาให้แบบนี้ด้วยนะ ดีมากๆ ตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นซิป แข็งแรงนะครับรูดซิปเปิดออกมาเลยครับ เปิดพออบมาว้าว ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่ตรงนี้นะ จะเห็นว่าเป็นหน้าจอนะครับของทาง Shimbol นะครับ M5 แล้วก็ตรงนี้ข้างบนเขาจะมีคู่มือนะครับมาให้เป็นแบบนี้เลย คู่มือของเขานะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นกระจก นี่เห็นไหมให้ฟิล์มกระจกมาด้วยนะ ซึ่งนี้ดีมากๆ ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ตัวนี้ก็จะมีผ้าเช็ด LENS ของทาง Shimbol นี่เห็นไหมเก๋มากๆ เอาไว้เช็ดลบรอยต่างๆ ถัดมาครับจะมีสาย HDMI Type A นะครับ ซึ่งจะเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ทั้งสองข้าง ถัดมาครับก็จะเป็นสาย HDMI Type A นะครับไปที่ตัว Micro HDMI นั่นเองครับ ก็จะใช้กับพวกกล้อง FUJI หรือกล้องที่เป็นลักษณะของ mirrorless ตัวเล็กๆ บางๆนะครับ พอร์ตเขาก็จะเล็กตามไปด้วย คราวนี้มาดูในส่วนของตัวเครื่องกันดีกว่าครับ ในฝั่งของตัวเครื่องเนี่ยนะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นว่า นี่มันออกมาเป็นตัวจอมาแบบนี้เลย ตรงนี้จะเห็นว่ามีฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มพลาสติกกันหน้ารอยนะ มีกันหน้ารอยกันรอยหน้าจอ ยังแปะเอาไว้อยู่ข้างล่างจอเนี่ยจะเขียนว่า Shimbol ในขณะเดียวกันวัสดุของ body นะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียมครับ ไม่ได้เป็นพลาสติกเลยนะฮะ แข็งแรงมาก ตัวนี้จะเป็นพอร์ตสำหรับการใส่ SD card นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นพอร์ตสำหรับการใส่รูขาตั้งนะครับ ซึ่งจะสามารถใส่ได้ทั้งแนวนอน แล้วก็แนวตั้งนะครับ แล้วแต่การใช้งาน แล้วก็จะมีรูแจ็คมอนิเตอร์หูเสียงหูฟัง มีรู USB Type C นะครับสำหรับการนำพลังงานเข้านะครับ ในขณะเดียวกันตัวนี้ยังสามารถจ่ายไฟผ่านทางแบตเตอรี่แยกของใครของมันจากด้านหลังได้ด้วยนะครับ จะต้องใช้แบตเตอรี่นะครับเสียบเข้าตรงนี้จะมีขั้วสีทองๆอยู่ คราวนี้มาดูตรงด้านล่างตัวนี้ก็จะมีรูลำโพงนะครับ ที่จะสามารถกระจายเสียงออกมาได้ ด้านนี้จะเป็นรูไฟเข้าหรือ DC in นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นไฟจ่ายไฟเข้าอีกชนิดหนึ่ง ในขณะเดียวกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็น HDMI in กับ out นะครับ ด้านบนของเจ้าเครื่องนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะมีปุ่มนะครับ 4 ปุ่มหลักๆนะครับ ก็เป็นปุ่มที่เป็นเปิดปิดอยู่ด้านซ้ายมือสุดนั่นเองครับ ปุ่ม F1 F2 และ F3 อันนี้จะเป็นการเข้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถ custom ได้นะครับ ไซส์นี้นะครับ M5 มีขนาดหน้าจอนะครับ 5.5 นิ้ว หรือประมาณ 14.0 เซนติเมตรนั่นเองครับ จอนี้นะครับเป็นจอ LCD ชนิด IPS นะครับ อัตราส่วนของภาพจะเป็นขนาดแบบ wide screen 16:9 ครับ ความสว่างของเขานั้นจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 nit นะครับ รองรับการรับแสงนะครับในสภาวะข้างนอกได้ค่อนข้างดี ตัวพิกเซลต่อนิ้วนะครับหรือ PPI นะครับอยู่ที่ 400 จุดต่อนิ้วนะครับทำให้ได้ภาพแล้วก็คุณภาพรายละเอียดของภาพเนี่ยค่อนข้างแม่นยำสีสันสวยงาม ตัวนี้รองรับสัญญาณนะครับ HDMI สูงสุดที่ระบบ DCI 4K 25 เฟรมต่อวินาที แล้วก็ UHD 4K 30 เฟรมต่อวินาที นอกจากนั้นยังรองรับโหมดสี HLG แล้วก็ PQ ซึ่งเป็นระดับสีของ High Dynamic Range นะครับ มาพร้อมกับระบบ Lookup Table หรือ LUT นะครับ มีทั้งหมด 8 แบบ และสามารถดาวน์โหลด LUT เข้าไปเพิ่มได้อีก 99 แบบเลยทีเดียวครับ ดาวน์โหลดผ่านทาง SD card นั่นเองครับ ประเภทของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะใช้พลังงานภายนอกนะครับ แบบที่เป็น SONY NPF Series L นะครับ หรือใครจะใช้ SONY NPF 970 ก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยครับ นอกจากนั้นนะครับขนาดของตัวหน้าจอนั้นจะมีขนาดอยู่ที่ 146.6 คูณ 87.6 คูณ 26.5 มิลลิเมตร น้ำหนักของเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 283.5 กรัม หรือเกือบเกือบ 3 ขีดนั่นเองครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้จะไม่ได้แถมมาในกล่องของเขานะครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่นี้เพื่อนๆต้องไปสั่งซื้อมาเพิ่มเอาแล้วกันนะครับ ในขณะเดียวกันวิธีการใช้งานตัวนี้จะเห็นว่ามีรูเล็กๆ กลมๆสีทองๆเนี่ย2อันนะครับ ตรงนี้จะมีเขี้ยวสีทอง2อันเช่นเดียวกัน ก็จะเอาเจ้าตัวนี้สไลด์ลงไปนะครับ วางเข้าไปใกล้ๆตรงตัวฐานแค่นี้พอนะครับ อย่าห่างมากนะครับ ห่างมากสไลด์ไม่เข้านะฮะ ตำแหน่งแบบประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยดันสไลด์เข้าไปให้มันเสียบกันเข้าไป แค่นี้ใช้งานได้แล้ว เราจะพบว่ามันจะดันไม่ออกด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะดันไม่ออก จนกว่าเราจะปลดล็อกนะครับ ตรงปุ่มสีเทาๆเล็กๆ ตรงนี้นะครับ พอเมื่อเรากดลงไปเนี่ยฐานถึงจะสามารถสไลด์ออกมาได้ง่าย ๆ แบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ปลอดภัยดีนะครับ เพราะว่าเขามีระบบ safety ไม่ต้องกลัวหลุดครับ อันนี้นะครับเราก็จะเอาตัว HDMI นะครับข้างหนึ่งเสียบที่ตัวกล้อง ส่วนอีกข้างหนึ่งตัวนี้ก็จะมาเสียบนะครับ อยู่ที่ทางฝั่งของ HDMI in นี่แบบนี้นะครับ ให้เราทำการกดปุ่มเปิดนะครับ ปุ่มทางด้านซ้ายสุดที่เป็นปุ่ม on off นะครับ กดเปิดลงไปเลยปั๊บตัวนี้หน้าจอของเขานะครับ ก็จะขึ้นมาว่า SHIMBOL นะเห็นไหมออกมาไปเรียบร้อยแล้ว รอน้องโหลดเครื่องแป๊บหนึ่ง ก็จะพบว่าหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นจอสัมผัสได้นะฮะ สามารถแตะหน้าจอเรียกเมนูได้ จอเขาค่อนข้างสวยนะครับ เนื้องานละเอียดมาก การแตะการสัมผัสเนี่ยหน่วงบ้างเล็กน้อยไม่มากนะครับ ถือว่าโดยรวมๆก็ไม่ได้รู้สึกหน่วงจนหงุดหงิด ในตัวเมนูที่ 1 เลยครับ อันที่1เนี่ยก็จะเป็นพวกการแสดงพวก waveform นะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆนะครับ ตั้งแต่ตัว waveform นะครับ ตัวที่ 2 เป็น RGB false นะครับ หรือตัว false color นะครับ แล้วก็มีตัว histogram นะครับ สามารถเปิดแสดงมากกว่า 1 อันได้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวที่เป็น vector นะครับ ก็จะเรียกว่ามีการแสดงหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สามารถเลือกความเข้มความจางได้ด้วยนะ ว่าจะให้มันแสดงขึ้นมาเนี่ยเข้มหรือบางๆ ซ้อนไปกับตัวภาพไม่ต้องมาบังจอขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าใครต้องการเอามา declare เรื่องอะไรนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว marker menu นะครับ ตัว marker menu เนี่ยหลักๆก็คือที่ตัวเอาไว้สำหรับบอกขนาดหรือสัดส่วนของวิดีโอหรือภาพนั่นเองครับ เพราะจอเนี่ยมัน 16:9 แต่บางครั้งคอนเทนต์ของเราเราอาจจะอยากได้ภาพแบบเหมือน cinema ที่มันมีตัดเฟรมบนเฟรมล่างเป็นดำๆใช่ไหมมันก็จะสามารถมีตัว guideline ให้เรารู้ว่าองค์ประกอบภาพของจริงเนี่ยเมื่อเราไปตัดแคบๆยาวๆแบบนั้นนะโทน cinema เนี่ยอะไรจะอยู่ในเฟรมอะไรจะอยู่นอกเฟรม อันนี้ก็สำคัญเนาะก็จะมีตัว Safe Area นะครับก็คือมีเปิดสัญญาณที่คอยบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันออกไปข้างนอกเฟรมหรือนี้อยู่ในเฟรม ในขณะเดียวกันครับก็จะมีตัวของ mark เลือกสีได้นะครับมีแดงมีเขียวมีน้ำเงินมีเทา ถัดมาครับความกว้างของแถบเลือกได้ 3 ระดับ ถัดมาครับเลือกของ ตัวสัดส่วนหรือ ratio นะครับว่าใช่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ดีนะครบดีละเอียดยับเลย ถัดมาครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Focus Menu ครับก็จะมีการแสดงจุดหรือแสดงวิธีการหาการโฟกัสเพราะว่าในการถ่ายหนังหรือถ่าย cinema ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยนิยมใช้ตัว auto focus เท่าไหร่เขาก็จะใช้ระบบ peaking focus ซึ่งมันจะเป็นขอบแดงๆเขียวๆฟ้าๆตามสีที่เราตั้งซึ่งเนี่ยมันจะตั้งสีอยู่ข้างล่างได้สีแดงสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินพอกดเปิดระบบปุ๊บมันเวลาทำให้เราโฟกัสเนี่ยเราจะเห็นสีเนี่ยขึ้นอยู่บริเวณรอบๆวัตถุที่มันคมชัดที่สุดแล้วเราหมุนโฟกัสไล่ไปไอ้แดงๆเหล่านี้ก็จะเคลื่อนตำแหน่งตามไปด้วยทำให้เราพอจะอนุมานได้ว่าบริเวณพื้นที่ตรงไหนเป็นจุดไฮไลท์ในการโฟกัสถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้ง sensitive sensitive ก็คือไอ้ตอนที่เราหมุนโฟกัสไปเนี่ยไอ้ตัว peaking เนี่ยมันจะแม่นยำมากหรือน้อยแค่ไหนตรงนี้ก็จะมีผลต่อการกินแบตด้วยนะฮะ ถัดมาครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งในเรื่องของ exposure menu นะครับอันที่1เลยก็คือ zebra นะครับ zebra เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นพื้นที่ส่วนที่มันไฮไลท์สว่างมากๆจน over exposure ขึ้นมาเป็นรูปเหมือนแถบๆขีดๆลายๆเหมือนม้าลายอะลายๆเนี่ยแปลว่าตรงเนี้ย over ไปเรียบร้อยแล้วครับเราก็อาจจะต้องปรับให้เหมาะสมว่าพื้นที่ไหนควรจะ over พื้นที่ไหนควรจะพอดีถัดมาครับอันที่2ก็จะเป็นเจ้าตัว false color ซึ่ง false color หรืออันที่2ตัวนี้ก็แสดงให้เห็นว่าแต่ละเฉดแต่ละสีมีสีไหนบ้างที่มีการรับแสงจน over exposure มากเกินไปแยกเป็นเฉดสีให้ด้วยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆส่วนเมนูที่3นะครับเมนูที่3ตัวนี้คือ monochrome ครับก็จะเป็นลักษณะของการดูแสงสว่างเพราะว่าเวลาตอนนี้มันเป็นสีสันฉูดฉาดเนี่ยบางทีเราก็สับสนเหมือนกันนะก็จะอาจจะมาในใช้ในเรื่องของการเซตเรื่องแสงนะครับโดยไม่ต้องมาสนใจเรื่องสีนะครับอันนี้ก็จะช่วยเราแม่นยำในเรื่องของการรองรับเรื่องของการเช็คคุณค่าของการรับแสงว่ามันถูกต้องแล้วหรือยังนั่นเองครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ color menu ครับซึ่งเมนูนี้จะเป็นเมนูที่5แล้วมาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกครับตัวนี้คือ LUT LUT หรือ Lookup Table นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่จะเปรียบเสมือนการใส่ preset ใน Lightroom นั่นเองครับเวลาตอนที่เราถ่ายเป็นไฟล์ RAW เป็นไฟล์พวก Log ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Canon C-Log F-Log หรือเรื่องต่างๆเนี่ยพวกนี้เขาจะเป็นการถ่ายโดยการเก็บคุณค่าหรือ Dynamic Range ของภาพเอาไว้ให้มากที่สุดครับมันจะออกมาเทาๆมนๆมัวๆกันไปเหมือน High Dynamic Range และประมาณนี้ซึ่งจะตัว Lookup Table ตัวนี้นะครับก็จะเปรียบเสมือนกับ preset สีที่เราทำการ grading หรือดึงสีเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับออกมาเป็นสีที่ถูกครอบด้วย LUT เหล่านี้ออกมาสวยงามถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันไฟล์ที่ถูกบันทึกลงไปใน Memory Card ก็จะเป็นไฟล์ Log เหมือนเดิมหรือเป็นไฟล์ RAW แล้วเราค่อยไป grading สีในขั้นตอน post process นั่นเองครับถัดมาครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว Gamma อันนี้ก็จะเป็นตัวลักษณะของการแสดงของตัวแสงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเห็นว่าในส่วนของการรับของโทนเนื้อสีแต่ละสีเนี่ยอันไหนมันเข้มไปอันไหนมันสว่างไปอันนี้ก็สามารถช่วยแสดงผลได้ถัดมา HDR ครับก็คือการรับแสงของกล้องที่สูงมากกว่าปกติที่กล้องตัวนี้จะรับได้ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพกล้องแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการแสดงผลออกมาด้วยนะดีมากๆถัดมานะครับอันสุดท้ายเป็นรูปเทอร์โมมิเตอร์นะครับตัวนั้นคือ color temperature นะครับพูดง่ายๆคือ white balance นั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยโดยหลักการของเขาเนี่ยเขาต้องการให้เราระบุหรือบอกเข้าไปเลยว่าเรากำลังถ่ายด้วยสภาพแสงจากแหล่งกำเนิดอะไรนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถ calibrate นะครับให้สีมันตรงเป๊ะๆได้นะครับ อันนี้ก็สำหรับมืออาชีพที่ต้องการควบคุมเรื่องของ white balance ของการ control หน้าจอของการ control ตัวกล้องตัวนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าตัว setting ของตัวเครื่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ความสว่างของหน้าจอนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่าข้างซ้ายของเขาจะมี display มี setting มีฟังก์ชันมี system ในขณะเดียวกันฝั่งขวาก็จะเป็นเจ้าตัวการตั้งค่าของแต่ละคำสั่งครับ ก็มีตั้งแต่ความสว่าง contrast ความเข้มของสีความคมของภาพรวมไปถึงโหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RGB เอยหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่หลายรูปแบบเลย เสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของ setting นะครับ ก็จะมีตั้งแต่การสแกนนะครับที่จะหาสัญญาณการเชื่อมต่อนะครับ มีเรื่องของการควบคุมความสว่างนะครับของหน้าจอของอะไรต่างๆรวมไปถึงการเพิ่มเสียงของตัวไฟล์เวลาเรา preview playback ต่างๆ ว่าเสียงที่เราอัดเนี่ยเสียงออกมาเป็นยังไง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็ยังมีสามารถที่จะ format SD card จากตัว setting ได้ด้วย ฝั่งของฟังก์ชันครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าปุ่ม F1 F2 F3 ที่อยู่ด้านบนข้างๆปุ่มเปิดปิดที่ผมบอกไปตอนต้น ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้มันขึ้นว่าปิดอยู่นะครับ default เขาจะมาเป็นแบบปิดอยู่ เพื่อนๆสามารถได้กดเข้าไป แล้วก็ตั้งค่าได้เลยนะครับ ว่าจะให้มันเป็นคีย์ลัดเข้าเมนูอะไรที่คุณใช้บ่อยๆ ในขณะเดียวกันครับ มาดูถัดมา System ครับ System ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างเช่นเรื่อง การแสดงผลของภาษานะครับ ซึ่งข่าวร้ายมีให้ตั้งแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะภาษาอังกฤษแน่นอน ถัดมาครับตัวเวอร์ชันนะครับตัวซอฟต์แวร์อัปเดตตัวอะไรต่างๆ อันนี้จะเป็นเรื่องของการตั้งค่านะครับ อาจจะมีอัปเดตเฟิร์สเฟิร์มแวร์มาจากตัวเว็บไซต์บ้าง ก็จะทำการอัปเดตผ่านตัว SD card ถัดมาครับตัว Factory Reset ก็คือกรณีใช้งานไป เกิดมันมันค้างมันรวนหรืออัปเดตแล้วมันไม่ work เนี่ย อันนี้ก็สามารถกด Factory Reset มันจะกลับไปเวอร์ชัน Original สมัยคุณแกะกล่องเลย ตามนั้นเลยนะครับ และส่วนสุดท้ายที่เป็นรูปแม่กุญแจ อันนี้คือการล็อกตัวเครื่อง กรณีที่คุณ setting ทุกอย่างจบแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้มือเรานะครับหรือทีมงานคนไหนมากดมาเล่น แล้วมันไปโดนปุ่มที่มันจะเกิดการทำให้การตั้งค่าเปลี่ยนไป แค่นั้นเอง จบละสวยงามง่ายไหมง่ายเนาะ คราวนี้เราจะมาลองทำการเปิดตัวกล้องกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Canon 5D Mark II นะรุ่นคุณปู่เลยนะ แต่ผมยังใช้ถ่ายรูปได้ดีอยู่เลย ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าเราได้ทำการเปิดนะครับ sync ภาพนะครับจากตัวเจ้าตัว Canon EOS 5D Mark II จะเห็นว่าหน้าจอของ SHIMBOL M5 ยังใช้งานได้ปกติ ในเรื่องของสีสันความลึกหรือโทนของภาพเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อภาพของมันเนี่ยจะมีความเทาๆนิดๆแต่จะไม่ได้ถึงขนาดหม่นหรือว่าตุ่นเยอะนะครับสีค่อนข้างใสแล้วก็เคลียร์มองเห็นรายละเอียดได้ดีนะครับหน้าจอถือว่าความละเอียดดีมากๆนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีการแสดงของตัวหน้าจอเนาะในการแสดงผลเนี่ยผมให้มันแสดงในรูปแบบของที่เป็น histogram นะครับกับตัวที่เป็น RGB Pattern นะครับอยู่ข้างล่างนี้ แต่ถ้าเกิดผมแตะให้แสดง waveform ด้วยนี่ถ้าผมปรับ exposure เพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ย waveform ก็จะปรับตาม เห็นไหมนี่ปรับตามนี้เลย หลักการการดูเนี่ยง่ายๆเลย เราก็จะสังเกตว่าตอนนี้น้องที่เขานั่งถ่ายอยู่เนี่ยเขาจะมี background ซึ่งมันเป็นแสงสะท้อนกับตัวหน้าต่างด้านหลังของเขา over นะครับทำให้เราดูในกราฟเนี่ยมันจะเหมือนกับมันวิ่งมานะ แล้วมันก็จะเหมือนจะมาจบก่อนมุมล่างขวา แต่ตรงล่างขวาเนี่ยก็มีแถบเล็กๆโผล่ขึ้นมานิดนึง อันเนี้ยไอ้ตรงแถบเล็กๆที่มัน over ขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันคือบริเวณส่วนที่ over ด้านหลังของน้องเขานิดเดียว ซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้แล้วเราเลือกการรับแสงแบบ zebra นะเรียบร้อยฮะเห็นไหมฮะจะเห็นว่าตรงข้างนอกหน้าต่างนะครับกับตรงส่วนที่เป็นไฮไลท์ข้างหลังน้องเขา มันจะเห็นเป็นลายเหมือนลายม้าลายวิ่งวิ่งให้รู้เลยครับว่าตรงนั้นมัน over ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราไปเลือกการแสดงผลของการโฟกัสนะครับโดยใช้ระบบ peaking นะครับเปิดระบบ peaking ขึ้นมาปุ๊บนี่เห็นไหมก็จะเห็นเป็นหน้าจอสีแดงๆของน้องเขาขึ้นมาแบบนี้นี่เอง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้งานคร่าวๆนะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคนใช้งาน cinema อยู่แล้วเนี่ยไม่น่าจะกังวลนะครับ เพราะว่าบอกให้รู้เลยว่ามีให้ใช้หมดทุกอย่างครับ ตอนที่แสดงผลขึ้นมาเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันจะมีเมนู มีจุดหาโฟกัส มีข้อมูลอื่นๆ มีเข็มท่งเข็มทิศระดับน้องระดับน้ำขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้เวลาตอนที่เราเอาไปมอนิเตอร์แล้วมันดูน่ารำคาญนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยกล้องอ่ะมันไม่สามารถเอาเมนูพวกนี้ออกได้ อย่างน้อยอย่างแย่ที่สุดมันก็ต้องมีจุดโฟกัสอ่ะเข้ามาสักจุดหนึ่งให้เรารู้ว่ามันคือจุดไหน แต่สำหรับในกล้องสมัยใหม่ที่เป็น mirrorless เขาจะมีคำสั่ง clean HDMI มันก็จะได้ภาพวิดีโอออกไปเพียวๆ ไม่มีตัวหนังสือ ไม่มีจุดโฟกัส ไม่มีตัวเลขใดๆออกไป ก็จะทำให้เราสามารถได้ภาพวิดีโอแบบเต็มๆ คราวนี้นะครับเราจะมาลองต่อกับกล้องสมัยใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Canon EOS R5 Mark II ซึ่งเป็นถือว่าโหเป็นตัวใหม่เลยนะเพิ่งมาสดๆร้อนๆได้ไม่กี่เดือนเองทีนี้มาลองต่อดูนะครับกับกล้อง mirrorless แล้วก็กล้องที่เป็นไฮบริดแบบมืออาชีพนะครับ นี่เห็นไหมก็จะพบว่าตรงนี้เราจะเห็นสัญญาณภาพนะครับนี่แตะหน้าจอออกเลย ถ้าผมปิด พวก waveform พวกอะไรต่างๆไป เห็นเลยไหม มันจะแสดงออกมาเพียงแค่ภาพหน้าจออย่างเดียวได้เลย เรียกได้ว่าเป็น clean HDMI ได้เลย ซึ่งจะพบว่าเจ้าตัวการต่อ HDMI เนี่ยถ้าตอนสมัยใช้กล้องรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง R5 หรือ R6 เนี่ยเวลาต่อจอออกมาแล้วเนี่ย ภาพจะมาออกมาที่จอ แต่ที่กล้องอาจจะดับก็ทำให้เราไม่สามารถปรับที่ตัวกล้องได้ลำบากพอสมควรเลยนะ แต่สำหรับ R5 Mark II และ R1 จะไม่เป็นละ ก็คือออกมาที่จอ ส่วนตัวที่อยู่หลังจอก็จะมีข้อมูลการปรับตั้งตัวเลขต่างๆ เหมือนปกติเลยครับ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเราแสดงผลอย่างเจ้าตัว Zebra หรือตัว Peaking หรืออะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะพบว่าเขาก็ยังแสดงข้อมูลออกมาได้ตรงเป๊ะๆอยู่เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ในขณะเดียวกันตอนนี้ไมค์เสียงสัญญาณไมค์จากของผมนะ ก็จะเข้ามาที่ตัวนี้จะมีแถบเสียงนะครับซ้ายและขวาแยก channel กัน ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดคุณติดไมค์แยกนะครับหรือจะเป็นลักษณะของไมค์ในตัวกล้อง ตัวนี้ก็จะสามารถปรับได้เช่นเดียวกัน ถ้าเราเปิดเข้าเมนูกล้องเนี่ยในตัวของหน้าจอของเครื่องนี้ก็จะติดเมนูนะแต่สัมผัสไม่ได้นะเพราะมันจะสัมผัสได้เฉพาะเมนูของตัวเครื่อง ที่ตัวกล้องเนี่ยเมนูหายไปละเมนูจะมาโผล่ที่ตัวจอ แต่สำหรับตัวภาพเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกติ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวสุดท้ายตัว LUT นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะมีเลือก LUT นะครับว่าให้เลือกเป็นแบบ preset ก็สามารถกดเข้ามาในนี้แล้วเลือกรูปแบบของ LUT นะเลือกรูปแบบของ LUT สักตัวหนึ่งที่เราชอบแล้วกด confirm เห็นนะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งจะเห็นว่าตัวนี้ contrast หรือตัวเนื้อสีของภาพเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะของ LUT ที่เราใส่ขึ้นอยู่กับ preset แต่ละตัวที่เราใส่เข้ามานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการใส่ LUT ซึ่ง LUT ตัวนี้มันเป็นแค่การแสดงผลนะ ซึ่งเวลาตอนที่คุณอ่านจริงๆ มันจะได้เนื้อนี้สีนี้ออกมานะครับ แต่ว่ามันจะแสดงผลมาเพื่อให้ลูกค้าเห็นสีที่คุณคาดว่าจะใส่เข้าไป เรียกว่ามีหมดทุกฟังก์ชันพื้นฐานที่หน้าจอมอนิเตอร์วิดีโอดีๆ เขามีกันกับเกรดนี้คุณภาพนี้วัสดุแบบนี้คุ้มค่ามากแล้วครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Shimbol ที่ส่งหน้าจอตัวนี้มาให้เรารีวิวด้วยนะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ description ของเรามีลิงก์ของร้านค้าโดยเฉพาะไว้ให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสามารถกดไปสั่งซื้อได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมและชาว HYPER PIXEL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ลาไปกับเจ้าตัวหน้าจอมอนิเตอร์ SHIMBOL M5 ตัวนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้เจอกันใหม่เจอกันบ่อยๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
HYPER PIXEL.